สบายดี มื้อนี้สิมาซุบบักมี่ ใส่ปลาทู ใส่ปลาทูนึ่งแล้วก็เครื่องปรุง มามาเบิ่งการทำซุบบักมี่ นี่ปลาทูนี่ ปลาทู เดี๋ยวเอาแต่ส่วนเนื้อมัน ก้างบ่เอา นี่ปลาทูปลาทูนึ่งที่ย่างสุกแล้วย่างสุกอีกรอบนึง แต่ว่ามันร้อนอยู่ ปลาทูนึ่ง หนึ่งตัว ก้างอาจจะเอาออกบ่หมดปานใด นั่งกินเบิ่งเอา ปลาทูนึ่งหนึ่งตัว แล้วก็หอมหอมแดง ใส่ตอนนี้เลยหอมแดง แล้วก็พริกป่น พริกป่นใส่พอดี คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ นี่ก็โขลก มาดูโขลกให้เข้ากัน โขลกให้ปลาละเอียดก่อน น้ำใส่บักหมี่ที่พอโขลกมันละเอียดที่โขลกเพราะมันแตก อืมโขลกปลาละเอียดใส่หัวหอมเนี่ยมันสิดับคาวดับกลิ่นแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่บักมี่ นี่บักมี่ต้มสุก บักมี่อ่อนบักมี่ต้มสุกใส่บักมี่เข้าไป ใส่มันบักมี่ขนุนต้มนะใส่เข้าไปแล้วก็โขลกต่อ โขลกให้มันพอ พอแซ่บพอทำได้ทำนึง บ่ให้มันเห็นมันละเอียดเกิน มาเบิ่งมันสิเป็นแบบนี้ อืม เอาบาดนี้สิใส่เครื่องปรุง จะเริ่มด้วยสะระแหน่ สะระแหน่ ชีฝรั่ง ผักชีฝรั่งหรือหอมเปรย์เนี่ย บิดใส่เลยจะได้กลิ่นหอมฉุย แล้วก็ ขาดไม่ได้ก็ไอ้นี่ สูตร เข้มข้นเนื้อปลาเยอะนัวตัวพ่อ นัวตัวพ่อน้ำปลาร้าต้มสุก บ้านเฮาก็เอิ้นว่านัวตัวพ่อนั่นแหละขาดบ่ได้ซุปบักมี่ถ้าขาดอันนี้ไปที่บ่แซ่บ นี่สิใส่ก่อนใส่ไข่เยี่ยวขวดก่อนเนื้อปลาเข้มข้น สูตร เข้มข้นนัวตัวพ่อถ้าเป็นส้มตำก็ ฝาแดง อืม ใส่อีกนิดนึง โอเค เพราะว่าซุปบักมี่มันหน่อย มันนี่ตามด้วยน้ำปลานิดนึงตามใจชอบผู้ใดมัก เข้มมักบ่เข้ม มันนี่ก็ที่มาโขลกให้เข้ากันบัด โขลกมาเข้ากันอีกสักพักนึง ผู้ใดบ่รู้จักก็ เขาเอิ้นว่าจังไดภาษาไทย <laughs> ซุปบักมี่เนี่ยเขาเอิ้นว่า ซุปขนุนบ่ <laughs> ขนุนอ่อน <laughs> นี่ละหน้าตาของซุปบักมี่บัดนี้มาเบิ่งใกล้ๆ แต่ว่าคันบ่พอก็เติมได้เครื่องปรุงเดี๋ยวสิชิมก่อน ถ้ามันบ่เผ็ดก็เติมพริกเติม อืม นี่คือซุป นี่คือชิมซุปบักมี่ นี่ชิมซุปบักมี่ อืม นัว อืม เพิ่มน้ำปลาร้าอีกนิดนึง เพราะว่ากินกับข้าวมันสิแซ่บหันมันให้อยากให้เข้ากันดีกินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเจ้าก็บ่ผิดกติกา คือพริกมันก็บ่เผ็ดปานใดก็เพิ่มเพิ่มได้ตามใจมัก บ่ผิดกติกา คือที่ไป เอาพริกเม็ดไปกินกับก็ได้ตอนกิน มันนี่ก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วบัด เพิ่มเครื่องปรุงแล้วบ่ได้ชิมอีกเด้ มันสิลงตัวเลยมื้อนี้มีขั่วตั๊กแตน เข้ากันเข้ากันซุปบักมี่กับขั่วตั๊กแตนมื้อ นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้ว โอ้แซ่บซุปบักมี่หอม หอมซุปบักมี่ อืม กินเที่ยเดียวพอดีกินหลายเที่ยมันบ่แซ่บ แต่ว่าถ้าใส่นัวตัวพอแล้วกินจักเทื่อก็แซ่บ อันแนว กินกับก็คืออันนี้เอาไว้ หัวตั๊กแตนนี่เด้อ ได้ตั๊กแตนมาอีกมื้อนี่ ขั่วตั๊กแตนกับซุปบักมี่อาหารเช้ามื้อนี่มาผู้ใดสิกินนำกัน สุดยอด ขั่วตั๊กแตนกับซุปบักมี่ เดี๋ยวสิเอาไปลงผ้า ขั่วตั๊กแตนกับซุปบักมี่มื้อนี้ของแซ่บอันนี้ปีกตั๊กแตนอันนี้ถังขยะอันนี้ มาเด้อกินข้าวนำกัน สบายดี ซุปบักมี่กับขั่วตั๊กแตน